สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆ เอฟ ซี นะครับนะที่ติดตาม YouTube อาจารย์นะครับ หรือจะเป็น เอฟ ซี ที่ติดตาม Facebook อาจารย์นะครับนะ ทางเพจสอบนายสิบตำรวจอโอ แปดหนึ่งนะครับนะ หรือจะเป็น YouTube นะครับโอภาส คาเด็ทนะครับ หรือจะเป็น YouTube ของอาจารย์โอ๊คนะครับนะ ก็วันนี้จะมาสรุปนะครับ น้องถามกันเข้ามาทิ้งคำถามไว้ใน inbox เยอะมากนะครับ หรือทิ้งคำถามไว้ใน ไลน์ของอาจารย์คือโอภาส คาเด็ทพิมพ์ตัวภาษาอังกฤษนะ P O P A S C A D E T นะครับโอภาส คาเด็ทนะครับ ทิ้งคำถามไว้ในไลน์ก็มีนะครับบางทีอาจารย์ไม่มีเวลาตอบนะครับ อาจารย์ว่างๆก็จะมาทำ คลิป เป็นรูปแบบวิดีโอตอบคำถามให้นะครับนะก็คำถามแรกเลย หนูอยากสอบสายอำนวยการอ่าผมอยากสอบสายอำนวยการต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ หรือต้องจบวุฒิอะไรมาก่อนนะครับอ่ะ น้องอยากสอบนายสิบตำรวจสายอำนวยการต้องจบวุฒิม หกมาก่อนนะครับ หรือมีวุฒิปวชมาก่อนนะครับนะ มีวุฒิม หกมีวุฒิปวชเรียบร้อยแล้วจบจบต้องการจบการศึกษาเรียบร้อยเลยนะ ไม่ใช่กำลังเรียนอยู่ในเทอมสองยังสมัครไม่ได้นะครับนะน้องถามมาเยอะนะครับนะ อย่างบางท่านเนี่ยสอบติดแล้วฟาวเพราะว่ายังไม่มีวุฒิม หก บางท่านสอบติดแล้วฟาวเพราะว่ายังไม่มีวุฒิปวชนะครับ หรือจะเป็นกศนก็ได้นะกศนเทียบเท่าม หกเทียบเท่าปวชได้หมดนะครับนะแต่ต้องมีวุฒิมาก่อนนะฮะมีวุฒิให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยสมัครสอบนะครับนะ ต่อมาน้องถามอายุเท่าไหร่อ่าเพศชายหญิงเหมือนกันนะฮะทั้งชายและหญิงอายุ สิบแปด ปีถึง สามสิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับ นับวันเกิดนะครับ การสอบสมัครของตำรวจหรือการสมัครสอบนายสิบตำรวจจะดูวันเกิดนะครับ ไม่ดูปีเหมือนทหารเขานะครับนะ ต่อมาถามส่วนสูงอ่าส่วนสูงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปทั้งชายและหญิงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรหรือหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปทั้งหญิงและชายนะครับ ของสายอำนวยการและพิสูจน์หลักฐานนะครับนะทีนี้น้องถามต่อนะครับ เพศรับอะไรบ้างรับทั้งชายทั้งหญิงเลยนะสามารถสมัครสอบได้เลยนะครับ น้องถามว่าปีหนึ่งคนสมัครเยอะไหมอ่ะประมาณคร่าวๆในอดีตไล่มาเนี่ยอาจารย์ทราบนะ แต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาเลยนะครับ ก็ยอดสมัครเป็นแสนนะครับ เป็นแสนนะครับ เป็นแสนกว่าคนนะ มาปีห้าแปดอ่ะมาปีห้าห้าเสร็จปีห้าหกก็ เก้าหมื่นกว่าคนนะครับ ที่สมัครนะครับ ปีห้าเจ็ดไม่เปิดมาเปิดปีห้าแปดก็เป็นแสนกว่าคนเหมือนกันนะครับนะ ส่วนมาปีหกสิบ หกสิบก็เปิดก็สมัครประมาณ เก้าหมื่น แปดหมื่น คนนะครับ ก็ก็เปิดอย่างเงี้ยเปิดไล่ไล่ไล่มาทุกปีนะครับนะยอดสมัครก็ประมาณ เก้าหมื่น แปดหมื่น บ้างบางปีก็ ห้าหมื่น บ้างบางปีก็แสนกว่าบ้างนะครับมาแล้วแต่ปียอดสมัครจะไม่เท่ากันนะครับ ในแต่ละปีแต่ละปีของสายอำนวยการและพิสูจน์หลักฐานนะครับนะยอดสมัครไม่เท่ากันนะครับนะ เอ่อเรียนถ้าหนูจะมาเตรียมตัวที่ค่ายหนูต้องเรียนกี่วิชาอ้าวปัจจุบันนะครับ การสอบสายอำนวยการต้องเรียนทั้งหมดเจ็ดวิชาที่ค่ายติวอาจารย์นะครับนะเรียนเจ็ดวิชาก็จะมีความรู้ทั่วไปก็คือแนวคณิตศาสตร์เนาะภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับคอมพิวเตอร์สารสนเทศสังคมจริยธรรมอาเซียนแล้วก็จะมีพระกิตติกากิจการบริหารบ้านเมืองที่ดีส่วนวิชาที่เจ็ดก็คือ จะเป็น ไทยอังกฤษไปแล้วเนาะไทยอังกฤษก็ประมาณนี้ฮะเจ็ดวิชา <laughs> นะครับนะมีอังกฤษด้วยนะครับเจ็ดวิชาสารสนเทศคอมพิวเตอร์ด้วยนะก็คือรวมๆแล้วเจ็ดวิชานะครับนะ ต่อมา การเรียนติวที่ค่ายอาจารย์ต้องเตรียมตัวอย่างไรก็ เอางี้พูดถึงการเตรียมตัวสอบดีกว่าอ่าการเตรียมตัวสอบเดี๋ยวเพราะว่าน้องเขียนมาไม่ชัดเจนเนาะ การเตรียมตัวสอบอาจารย์ก็จะบอกน้องอยู่เสมอว่าลองไปหาซื้ออะไปซื้อหนังสือมาหา ไปซื้อหนังสือมาหาอ่านดูก่อนอ่า ไปซื้อหนังสือลองอ่านดูลองทำดูก่อนซื้อหนังสือสำนักพิมพ์ไหนก็ได้ ลองทำดูก่อนนะถ้าไม่เข้าใจ นะลองไปดูโลกออนไลน์ดูก่อนเพจไหนก็ได้ตามสบายนะครับถ้ายังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจอีกแนะนำมาติวที่ค่ายของอาจารย์นะครับนะลองทำตามข้อหนึ่งดูก่อนนะที่อาจารย์บอกข้อหนึ่งข้อสองแล้วถ้าข้อหนึ่ง สองยังไม่ได้ก็แนะนำให้มาเรียนติวที่ค่ายของอาจารย์นะครับนะ แนะนำแบบนี้จะดีกว่านะครับนะ น้องถามบอกว่าอาจารย์ครับผมสอบมาหลายรอบแล้วของสายปราบปรามนะครับจนสอบไม่ได้เลยคือผมอายุเกินยี่สิบเจ็ดปีแล้วผมสามารถสอบหน่วยไหนได้อีกอ่ะ ก็สามารถสอบสายอำนวยการนี่แหละครับนะตำรวจสายอำนวยการพิสูจน์หลักฐานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับนะสอบได้อีกสามหน่วยนะครับที่เขาเปิดนะครับมีสายอำนวยการ พิสูจน์หลักฐาน ตรวจคนเข้าเมืองนะครับจะรับตั้งแต่สิบแปดปีถึงสามสิบห้าปีบริบูรณ์นะครับนะอันนี้น้องก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับนะ อาจารย์ครับคำถามต่อมา อาจารย์ครับอาจารย์คะหนูก็สอบมาหลายปีแล้วอยากสอบติดภายในหนึ่งปีต้องทำไงต้องมาเตรียมตัวครับนะการเตรียมตัวที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งเสมอนะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องพร้อมนะในเรื่อง เอ่อในพร้อมในเรื่องต่างๆอาจารย์ยินดีต้อนรับนะครับนะถ้ามาติวที่ค่ายของอาจารย์อาจารย์ก็ยินดีต้อนรับนะครับเพราะว่าอาจารย์เปิดสอนทุกเดือนอยู่แล้วนะครับที่น้องถามมาว่าอาจารย์เปิดสอนกี่เดือนเนี่ยเปิดทุกเดือนนะครับเดือนไหนหยุดอาจารย์จะแจ้งให้ทราบนะครับนะ แล้วก็เวลาเรียนนะขอให้น้องมาตั้งใจเรียนนะครับนะขอให้น้องตั้งใจเรียนขอให้น้องขยันนะครับอดทนในเวลาเรียนติวที่ค่ายของอาจารย์นะครับนะถ้าน้องทำตามที่อาจารย์สั่งอย่างเคร่งครัดและปฏิบัติตามคำสั่งของอาจารย์อย่างสม่ำเสมอเนี่ย อาจารย์รับรองเลยว่า มีเปอร์เซ็นต์สอบติดสูงนะครับนะนะครับเพราะนั้นให้น้องตั้งใจเรียนนะครับเพราะว่าอำนวยการเนี่ยจะไม่เหมือนปราบปรามเนาะอำนวยการจะไม่มีภาระร่างกายอำนวยการจะเน้นจะเน้นเรื่องวิชาการอย่างเดียวเลยนะครับนะ ที่น้องถามบอกอาจารย์ครับเน้นเรื่องสายตาไหมอำนวยการอำนวยการไม่เน้นสายตานะครับใส่แว่นได้ สั้นยาวเอียงได้นะครับยกเว้นยกเว้นตาบอดสีไม่ได้ตาบอดสีไม่ได้นะครับยกเว้นนะ สั้นยาวเอียงได้หมดนะครับใส่แว่นได้นะครับนะส่วนสูงก็หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปนะครับมีครอบครัวได้ไหมอาจารย์คำถามต่อมามีได้ครับนะคนที่สมรสแล้วมีบุตรแล้วอะไรก็สอบตำรวจสายอำนวยการได้หมดเลยนะครับนะ ต่อมาน้องถามบอกว่าอาจารย์ครับ ผม อ่าสอบมาแล้วหลายหลักหลายครั้งแล้วผมไม่ได้สักทีผมทำตามที่อาจารย์บอกในข้อหนึ่งและข้อสองก็คือ อ่านหนังสือเองด้วยติวตามเพจต่างๆด้วยแล้วผมยังไม่ได้เลยอาจารย์ต้องแนะนำผมหรือชี้แนะผมอย่างไรให้สอบติดภายในปีนี้อ่ะอาจารย์บอกไปแล้ว นะครับว่าทำตามข้อหนึ่งและข้อสองถ้าไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องแนะนำให้มาลงติวที่ค่ายนะครับนะขอให้ติวตลอดนะครับที่อาจารย์เปิดนะครับอย่างบางท่านเนี่ยติวไปพักนึงแล้วเขาเปิดสอบน้องก็ไปสอบได้เลยนะครับอย่างอย่างอย่างบางคนอ่ะยกตัวอย่างบางคนก็มาติว อ่าสัก สามสี่ เดือนแล้วก็เปิดสอบน้องก็ไปสอบดูนะครับหรือบางคนมาติวห้าเดือนหกเดือนแล้วก็เปิดสอบน้องก็ไปสอบดูได้เลยนะครับนะเพราะนั้นอาจารย์ไม่ได้บังคับนะครับว่าคุณจะลงเรียนกี่เดือนนะครับที่ค่ายติวโอภาสเพชรเกษมแปดหนึ่งแห่งนี้นะครับก็แล้วแต่ความสะดวกและแต่ความพร้อมของน้องตัวน้องนะครับน้องบางคนบอกว่าอยากให้วิชาแน่นเลยอยากให้ติดปีนี้เลย ผม ลงเรียนติวกับอาจารย์จะดีกว่าไหมก็แนะนำว่าดีกว่านะครับนะดีกว่านะครับนะ โอเคครับจะมาบอกสายอำนวยการ เพียงแค่นี้ตามที่คำถามที่ลิสต์ไว้นะครับนะเอออีกหนึ่งคำถามนะครับ สายอำนวยการไม่มีสอบพละนะครับอาจารย์บอกไปแล้วนะสายอำนวยการไม่มีสอบพละเนาะมีครอบครัวได้ใส่แว่นได้อะไรอาจารย์บอกไปแล้วเนาะ อีกคำถามหนึ่งคือเรื่องรอยสักอันนี้อาจารย์ไม่แน่ใจนะครับเรื่องรอยสักถามกันเข้ามาเยอะรอยสักกี่เซนนี้อาจารย์ไม่แน่ใจขึ้นอยู่กับแพทย์ผู้ตรวจนะครับนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ